ถล่มค่ายนายพลกองแล ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่สิบเอ็ด จ่าดาวเหนือหันมาสบตากับไอชาติไอเปียกแล้วยิ้มดูเหมือนทั้งสองคนรู้ดีว่านั่นคือคำสั่งให้ไปได้แล้วทั้งสองคนจัดการปลดเครื่องหลังส่งให้เพื่อนดูแลให้ตัวเองเหลือเพียงปืนกับกระสุนอะไหล่และวิทยุประจำตัวที่ติดอยู่กับร่องอกเท่านั้น จ่าดาวเหนือไม่ต้องสั่งการอะไรเพิ่มเติมอีกให้เป็นที่รำคาญใจเพราะต่างก็เคยกับงานแบบนี้มามากแล้วถ้าขืนสั่งการหรือแนะนำแนวทางการปฏิบัติกันอีกเดี๋ยวจะคิดว่าไม่เชื่อมือกัน อย่าเข้าไปเสี่ยงกับมันให้มากนักนะเว้ยเพียงคำเดียวที่เตือนออกไปนั่นเป็นความปรารถนาดีที่ออกจากใจจริงของคนที่เป็นหัวหน้าชุดในการปฏิบัติงานทุกครั้งจ่าดาวเหนือนั้นมักจะหาหนทางที่จะไม่ต้องเข้าไปแลกชีวิตกับผลงานเสมอ เขายอมจะให้ภารกิจล้มเหลวแทนการสูญเสียกำลังพลนั่นหมายความว่าเขายังมีโอกาสกลับไปล้างแค้นได้อีก การมีชีวิตรอดย่อมดีกว่าการตายแล้วได้เป็นวีรบุรุษทั้งนี้และทั้งนั้นเขาถืออยู่อย่างว่าการตายคือการพ่ายแพ้อย่างเด็ดขาดแม้ภารกิจนั้นจะบรรลุผลแล้วก็ตาม จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จ่าดาวเหนือมักห้ามปรามลูกน้องเสมอไม่ให้กระทำการอย่างบ้าบิ่นหรือกล้าหาญเกินจำเป็นแต่ขณะเดียวกันคนอย่างเขาก็ไม่เคยคิดจะถอยเพียงอย่างเดียวทุกๆสถานการณ์เขาจะค่อยๆพิจารณาหาจุดแข็งจุดอ่อนของฝ่ายตนและฝ่ายตรงข้ามแล้วอาศัยความได้เปรียบทะลวงเข้าจุดนั้นคราใดที่ต้องตกเป็นเบี้ยล่างหรือกำลังจะเข้าสู่สภาพนั้นเขาจะถอยก่อนทันทีการถอยก็ไม่ใช่การถอยหนีแต่เป็นการถอยให้ฝ่ายตรงข้ามติดตามและติดตามกระทั่งมันเสียเปรียบครานั้นแหละจึงจะเป็นโอกาสทองของเขาจะไม่มีคำว่าเมตตาปราณีจากใจเขาอีกไม่มีคำว่าละเว้นหรือให้โอกาสทุกวินาทีของการปฏิบัติการล้วนเป็นเวลาแห่งความเป็นความตายของฝ่ายตรงข้ามทั้งสิ้น ทั้งสองคนตัดย้อนหลังเพื่อหาทางลงสู่พื้นล่างของยอดเนินนั้นแล้วเตรียมตัดตรงไปยังพื้นที่เกิดเหตุทั้งคู่เปิดวิทยุสแตนบายเพื่อรอรับคำสั่งที่อาจมีมาไอ้เล็กเดินนำไปในขณะที่ไอ้เปียกเดินตามระยะห่างกันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ก้าวทั้งนี้เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการได้รับอันตรายร่วมกันนั่นเองกระทั่งทั้งคู่หายลับไปกับราวป่า หยุด ไม่สั่งไอ้สองคนนั้นเอาใบหูมาฝากวะไม่เอาหรอกพี่ไม่ใช่ฝีมือเราอะเมเจอร์คอลลินไม่เอาหรือไงจ่ายุทธพงศ์ที่คอยสะสมชิ้นส่วนใบหูของศัตรูคราวนี้ไม่เอาแต่กลับตอบย้อนไปที่พันตรีอเมริกันที่เคยชอบเรื่องนี้เช่นกันซึ่งก็ปฏิเสธอีกด้วยเหตุผลเดียวกันเมเจอร์โรเจอร์ดูจะยังมีปัญหาเกี่ยวกับเกมนี้อยู่อีกเมื่อขยับตัวมานั่งใกล้ๆจ่าดาวเหนือ นอสตา เส้นทางข้างหน้าเนี่ยคุณคิดว่าเราจะพบคาราวานแบบนี้อีกไหม ห้าสิบห้าสิบครับพบหรือไม่พบก็ได้แล้วถ้าพบอีกคุณจะทำยังไง ตัวผมเองอะผมไม่รู้แต่เมื่อถึงเวลาพวกมันนั่นแหละจะเป็นคนบอกให้เราทำคุณหมายความว่าไงที่พวกมันจะเป็นคนบอกเราก็หมายความว่าการมาของเราครั้งนี้เป็นเรื่องของเราโดยเฉพาะพวกมันไม่เกี่ยวเราต้องการปิดลับในเรื่องของเราแต่ว่าถ้าความลับของเราต้องเสียเราก็จำเป็นต้องทำอะไรสักอย่างไม่ว่าจะเป็นกองคาราวานฝิ่นหรือใครก็ตามนี่คือแนวทางการปฏิบัติมาถึงคราวที่ต้องเผชิญกับไอ้พวกนี้ แนวอื่นไม่มีเหรอก็อาจจะมีถ้าจำเป็นแต่ความจำเป็นนั้นต้องเกี่ยวกับการที่เราต้องคืบคลานเข้าหาเป้าหมายซึ่งหมายความว่าเราอาจต้องใช้พวกนี้เป็นสะพานข้ามไป ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนั่นแหละ เมเจอร์โรเจอร์ตอบแบบง่ายๆและตรงๆพร้อมกับหันหน้าไปทางพันตรีคอลลินบ้าง ไม่มีคำตอบใดออกจากปากของพันตรีคอลลินอีกเช่นกันเพราะแกก็ยังเดาไม่ออกกระนั้นทั้งสองพันตรีก็ไม่ได้มีความหนักใจแต่อย่างใดจากประสบการณ์นั้นจ่าดาวเหนือที่มีพรสวรรค์ไม่เหมือนใครมาแก้เกมได้เป็นอย่างดีทุกครั้ง การคาดคั้นให้เขาพูดถึงแผนการปฏิบัติในขั้นต่อไปอย่างละเอียดนั้นไม่มีทางทำได้คนอย่างเขาจะพูดอะไรเพียงเท่าที่แน่ใจเท่านั้นไม่มีอะไรจะพูดอีกก็เลยต้องหันไปคว้าวิทยุ เล็กเปียกถึงไหนแล้วกว่าครึ่งทางแล้วพี่ จ่าดาวเหนือมองย้อนไปทางทิศนั้นด้วยแววตาที่ไม่สเบยนัก ใช้เส้นทางไหนน่ะตัดขึ้นยอดเนินเลยพี่โอเคระวังว่ามันจะยังไม่ได้ถอนตัวด้วยนะครับพี่บางทีมันอาจจะยังไม่ย้ายไปไหนเลยก็ได้มันอาจจะยังฝังตัวอยู่ที่เดิมเตรียมดักรอเหยื่อรายต่อไปเพราะฉะนั้นบนยอดเนินนั้นต้องดูให้ดีด้วยครับพี่อย่าเพิ่งตัดขึ้นยอดเนินโดยตรงเลยใช้บริเวณกลางเนินสำรวจพื้นที่ก่อนแล้วค่อยว่ากันส่วนการเข้าถึงเป้าหมายถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเข้าไประวังรอยรองเท้าหน่อยละกันไม่งั้นมันจะรู้มีสามพวกที่มาที่นั่นครับพี่ มึงพูดคำอื่นเป็นกันไหมวะหรือแม่งไม่ได้สอนมาครับพี่ ไอ้เล็กพูดอยู่คำเดียวแม้คำสุดท้ายทั้งนี้เพราะมันไม่อยากพูดนั่นเองเท้าที่ย่างก้าวไปกับการตรวจการพื้นที่ข้างหน้าไอ้เล็กต้องทำอย่างระมัดระวังที่สุด คำเตือนที่หัวหน้าชุดสั่งไปนั้นมันทำอยู่ก่อนแล้วจึงไม่น่าต้องเป็นกังวลเหลือระยะทางอีกไม่กี่ร้อยเมตรที่จะถึงลานสมรภูมิชิงฝิ่นเสียงปืนที่เงียบสนิทนั้นเป็นนิมิตหมายว่าได้มีการแพ้การชนะแบบเด็ดขาดไปแล้วนั่นเองกระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างปรากฏแก่สายตาชุดเคลียร์พื้นที่ในระยะ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรไอ้เล็กรายงานเหตุการณ์ทันที เจอแล้วพี่เจอใครอีมูสดำสองคนนั่นเหรอ ไม่ไหวที่จ่าดาวเหนือจะโจ๊กไปก่อนด้วยความมุ่งหมายที่จะผ่อนคลายความเครียดของลูกน้องทั้งสองในโอกาสทำงานอย่างอิสระต่อหน้าศัตรูอย่างนั้น ไม่ใช่หรอกพี่บอกพิยุทธด้วยหมดสิทธิ์แล้วหมดสิทธิ์ไงวะหมอคอปดหมาคาบไปแดกกันดิไอ้พวกนี้เอาไปแล้วพี่ แม่เสียดายไหนว่ารายละเอียดมาสิครับพี่หมูเสือดำนอนตายเกลื่อนเลยสงสัยไม่มีใครรอดแน่ลาล่อก็ไม่เหลือ ภาพการตายของมูเซอร์ดำพวกนั้นเข้ามาในห้วงสำนึกคงไม่ต่างกับที่เคยพบมาแน่ฝ่ายที่ถูกโจมตีต้องเสียเปรียบทางภูมิประเทศรวมทั้งเสียเปรียบด้านจำนวนคนอาวุธและโอกาสอีกด้วยแบบนี้จะมีอะไรเหลือ อีกพวกเป็นใคร ดูไม่ออกหรอกพี่หน้าตาผิวพรรณเหมือนคนจีนแต่งเครื่องแบบสีเขียวแบบทหารรองเท้าคอมแบทแบบเราใช้ปืน เอ็ม สิบหก ก็มีอาก้าก็มีมีเป้หลังด้วยที่เอวคาดมีดเดินป่ายาวเกือบแขนทุกคนเลยโอเคพวก เค เอ็ม ที จ่าดาวเหนือพูดอย่างเลื่อนลอยคนที่ฟังรู้สึกงุนงงต่อคำนี้เพราะไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่ยังไม่ซักไซ้อะไรปล่อยให้เขาติดต่อวิทยุหารายละเอียดกันต่อไปอีก อะไรพี่ เค เอ็ม ที อะไรเออนะช่างมันก่อนตอนนี้มันกำลังทำอะไรพวกมันห้าหกสิบคนตรงตามที่พี่ว่าเปรียบเลยกำลังทยอยกันลงไปที่ร่องเขาที่มันซุ่มยิงอะพี่รู้สึกจะระมัดระวังมากเลยค่อยๆก้าวลงแล้วหลบเข้าที่กำบังก่อนรู้สึกว่าคนสั่งการจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่ผมอยู่ไอ้พวกลูกน้องมันผลัดกันชาร์จลงทีละชุดทีละชุดตามคำสั่งหัวหน้ามันอีกนานละพี่กว่ามันจะลงไปถึงมูเซอร์ดำอ่ะโอเครายงานต่อไปเรื่อยๆตอนนี้มึงอยู่ห่างระยะเท่าไหร่วะสักห้าร้อยเมตรครับพี่บนสันเนินรู้สึกว่าที่กำบังดีมุมตรวจการก็ดีน่าน่าจะน่าจะปลอดภัยนะพี่โอเคงั้นปักหลักตรงนั้นเลยไม่ต้องไปให้ไกลกว่านี้หรอกเอาแค่ให้รู้ว่าใครเป็นใครกำลังทำอะไรเท่านั้นพอคอยดูมันต่อไปครับพี่ ความคิดที่สับสนในหลายๆเรื่องเริ่มประดังเข้ามาในสมองยังวาดภาพไม่ออกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่เพิ่งจบลงไปนี้จะเกี่ยวพันกับภารกิจของตนหรือไม่อย่างไรพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำที่เต็มไปด้วยทรัพยากรประเภทยาเสพติดพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในจำนวนที่ไม่กี่แห่งของโลกการเข่นฆ่าล้างผลาญเพื่อช่วงชิงผลประโยชน์จากฝ่ายตรงข้ามกระทำกันอย่างโหดเหี้ยมและทารุณ จ่าดาวเหนือใช้เวลารอคอยอยู่หลายนาทีกระทั่งไอ้เล็กรายงานเข้ามาอีก พี่พี่พวก เค เอ็ม ที อะไรของพี่ตอนนี้มันลงไปกันหมดแล้วพี่แนวยาวเหยียดเลยมันใช้ลาดเนินทั้งสองด้านโจมตีพวกมูเซอร์ดำนะพี่ไอหัวหน้ามันโผล่มาแล้วนะไอ้นี่ร่างกายมันออกจะใหญ่โตคนอื่นอายุสักสี่สิบเห็นจะได้หน้าตาเป็นคนจีนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่ ความรู้ใหม่เกี่ยวกับ เค เอ็ม ที ที่เคยสงสัยมานานเริ่มประจักษ์ออกมาให้เห็นเพราะนี่คือหลักฐานที่เป็นสิ่งยืนยันไอ้เล็กรายงานต่อทันที พี่ไอ้หัวหน้ามันมาดเหมือนพี่เปียบเลย จ่าดาวเหนือต้องยิ้มออกมาด้วยความสนใจผมไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนจากปากลูกน้อง เป็นไงวะมาดเหมือนกูเปียบ มันไม่ลงมาหรอกพี่มันนั่งอยู่บนก้อนหินเอาปืนพาดเข่าจุดบุหรี่สูบมองดูลูกน้องทำงานแต่มันก็ไม่ได้สั่งการอะไรอีกนะพี่โถไอ้เปรตแบบนั้นน่ะดีแล้วเว้ยคนเป็นหัวหน้าแล้วไม่ควรจะมาแย่งงานเล็กงานน้อยลูกน้องทำปล่อยให้เป็นผลงานลูกน้องบ้างพี่ไอ้พวก เค เอ็ม ที มันชูมีดหลาลงไปเลยพี่โอ้โหพี่มันเล่นตัดคอพวกมูเสือดำกันเลยมันหิ้วหัวมาเลย พี่เราเจอคู่แข่งคนสำคัญซะแล้ว ไม่มีคำตอบหรือความเห็นจากปากของจ่าดาวเหนือเมื่อได้ยินรายงานอย่างนั้นทุกคนต่างมองภาพเหตุการณ์นั้นอย่างทะลุปุโป่งความเหี้ยมที่พวกเขาเคยมีนั้นนับว่าจริงอย่างที่ไอเล็กรายงานเข้ามานั่นคือคู่แข่ง มันเล่นแบ่งกันคนละหัวเลยพี่ย่ามผ้าที่สะพายมาบนหลังลาหลังล่อตอนนี้พวกมันยึดมาเห็นมันก้มลงมองของที่อยู่ข้างในแล้วมันก็เอามาสะพายบ่าคนของมันสิบกว่าคนกำลังเก็บปืนกับกระสุนจากพวกที่ตายพี่แต่มันไม่ยักกับค้นเอาของในตัวคนตายหรือมันไม่ต้องการก็ไม่รู้นะ จ่าดาวเหนือยังอ่านสถานการณ์ได้ไม่โปร่งว่าทำไมพวก เค เอ็ม ที พวกนั้นจึงไม่ค้นเอาของมีค่าที่อาจจะมีในตัวของคนตายแล้วหัวคนตายแล้วมันเอาไปทำไมสมองต้องขบคิดแต่ปากไม่พูดคงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของไอ้เล็กเท่านั้นที่จะรายงานเรื่องราวต่างๆที่เห็นมาให้ได้ทราบ เรียบร้อยโรงเรียนชาวเขาแล้วพี่มูเซอร์ดำกลายเป็นศพไม่มีหัวหมดแล้วพวกมันไม่ยุ่งกับศพอีกเลยนะหัวหน้ามันลุกขึ้นมาพี่มันสั่งถอนกำลังแล้วไอ้หัวหน้าใหญ่เดินนำไปก่อนมันเดินลงไปทางใต้นะพี่โอ้โหพี่แม่งน่าขยะแขยงที่สุดเลยไอ้คนหิ้วหัวคนไปด้วยมันปล่อยเลือดหยดไปตามทาง ถ้าทางพวกมันชอบพอใจกันมากนะพี่แม่งคุยกันหัวเราะตอนนี้เริ่มถอนตัวจากพื้นที่แล้วคนของมันสามคนเป็นส่วนล่วงหน้าออกเดินไปก่อนแต่ด้านท้ายขบวนไม่มีส่วนระวังป้องกันไอ้พวกสะพายย่ามเดินอยู่กลางขบวนรู้สึกขบวนของมันเนี่ยจะไม่ค่อยระมัดระวังสักเท่าไหร่หรอกพี่อีแบบเนี้ยถ้าจะเล่นเกมกับมันนะสบายเลยพี่ ไอ้เล็กรายงานถี่ยิบการกระทำของบุคคลในเป้าหมายมันรายงานมาหมดคนที่ฟังอยู่สามารถวาดภาพเหตุการณ์ได้อย่างถูกต้องและทันต่อเหตุการณ์ ไม่มีวี่แววมันจะรู้เรื่องพวกเราเลยหรอวะไม่มีเลยพี่มันเดินทางกันตอนนี้มันคงคิดว่ามีลำพังพวกมันพวกเดียวเท่านั้นแหละไม่ได้ระวังอะไรเลยโอเคดูต่อไปอย่าเพิ่งเสือกโผล่หน้าไปล่ะ จ่าดาวเหนือออกจะสบายใจที่รู้ว่าการมาของพวกตนยังเป็นความลับอยู่ขอภาวนาให้มันลับต่อไปเถิดเพราะคิดว่าหากไม่จำเป็นจริงๆจะไม่ยอมพบหน้ากับขบวนการพวกนี้อย่างเด็ดขาด น่าจะตามมันไปอีกสักหน่อยนะพี่จะได้รู้มันไปไหนกันไม่ต้องหรอกเล็กง่ายๆเราก็ไปคนละทางกับมันอยู่แล้วเรียบร้อยแล้วถอนตัวกับมันได้เลยครับพี่ ไอ้เล็กกับไอ้เปียกเพ่งมองเหตุการณ์ต่างๆในกล้องส่องขยายนั้นต่อไปอีกคนที่หิ้วหัวคนด้วยความชื่นชมนั้นบางคนมีการยกหัวนั้นขึ้นมาดูหน้ามันอีกบางคนก็มีการสนทนากับหัวซึ่งเป็นการพูดแบบพูดคนเดียวไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะพูดทำไมแต่ที่แน่ๆก็คือมันพูดด้วยความแค้นหรือสมใจปรารถนาเสียมากกว่าที่จะพูดด้วยความสงสาร